ในทุกวันที่เราเผชิญกับความวุ่นวายของโลกภายนอก การย้ำเตือนใจตนเองถึงเป้าหมาย ความตั้งใจ และคุณค่าที่แท้จริงของชีวิต คือพลังเงียบที่ส่งอานุภาพ พลังย้ำจิตไม่ใช่เพียงการท่องคำซ้ำๆ แต่คือการปลุกจิตให้ตื่นรู้อยู่กับปัจจุบันและเชื่อมั่นในตนเอง การย้ำจิตเป็นเสมือนการเพาะเมล็ดพลังใจในทุกเช้า ด้วยถ้อยคำดีๆ เช่น ฉันมีคุณค่า ฉันก้าวไปข้างหน้าได้ หรือทุกวันคือโอกาสใหม่ เมื่อเราทำอย่างสม่ำเสมอ จิตจะเริ่มเชื่อและพฤติกรรมจะเริ่มเปลี่ยนค่ะ จงใช้พลังย้ำจิตเป็นเพื่อนร่วมทาง เพราะเมื่อจิตมั่น พลังใจก็พร้อม และชีวิตก็จะค่อยๆ เปลี่ยนไปในทางที่ดีอย่างน่าอัศจรรย์ เพื่อนๆมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างคะ พูดคุยคอมเมนต์กันได้นะคะ ขอบคุณที่รับฟัง สวัสดีค่ะ